สวัสดีครับ ผมนายวัชรินทร์ ตราชัย รหัสนิสิต 641101276 วิทยาลัยการจัดการเพื่อการพัฒนา สาขาการบริหารงานตำรวจ และกระบวนการยุติธรรม
1. มือและแขน กำมือ เกร็งแขนแล้วคลาย ทีละข้าง 2. หน้าผาก โดยเลิกคิ้วสูงแล้วคลาย ขมวดคิ้วแล้วคลาย 3. ตา แก้ม จมูก หลับตาให้แน่น ย่นจมูกแล้วคลาย 4. ขากรรไกร ลิ้น ริมฝีปาก โดยกัดฟัน ใช้ลิ้นดันเพดานปากแล้วคลาย เม้มปากให้แน่นแล้วคลาย 5. คอ ก้มหน้าให้คางจดคอแล้วคลาย เงยหน้าจนสุดแล้วคลาย 6. อก ไหล่ และหลัง โดยหายใจเข้าลึกๆ กลั้นไว้ แล้วค่อยๆ หายใจออก ยกไหล่ แล้วคลาย 7. หน้าท้องและก้น โดยแขม่วท้องแล้วคลาย ขมิบก้นแล้วคลาย 8. เท้าและขา เหยียดขาออกและงอนิ้วเท้าแล้วคลาย เหยียดขากระดกปลายเท้าแล้วคลาย โดยทำทีละข้าง เพียงเท่านี้ก็จะทำให้กล้ามเนื้อของคุณได้ผ่อนคลาย
จบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ